ยิงโอ้มันปาระเบิดเลยเว้ย โอ้โหทำลายผู้หญิงได้ลงคอ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาอยู่ใน FPSMOBILE นะครับผมใน part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับช่างมันนะครับวันนี้มีคนขอเพื่อนด้วยหนึ่งคนนะครับผมโอเคเรารับเลยครับเรามาเช็คชื่อเข้าห้องเรียนด้วยนะครับผม step เดิมคือเช็คชื่อเสร็จก็จะเปิดกล่องนะครับ มีกล่องฟรีเปิดสองกล่อง จัดไป อ่าเปิดกล่องฟรีแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ครับกองทัพนะครับแล้วก็เช็คชื่อเหมือนเดิมนะครับผมโหนี่มีคนรับโหหกร้อยแปดสิบก็มานะครับ ตอนนี้กองทัพเราก็อยู่อันดับหกเหมือนเดิมนะครับผมโหโคตรเทพเลยนะฮะ กิจกรรมมีอะไรทำบ้าง ไม่มีนะครับ ดูก่อน วันนี้นะผมว่าผมจะเล่น พี วี พี นะครับผมจะเล่นแบบ พี วี พี บ่อยๆนะครับผม อ่า จัดไปอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจก็สำเร็จด้วยนะครับผม รับภารกิจแล้ววันนี้จะลองเล่น พี วี พี ดูนะครับงั้นลองไปเล่นเลยนะครับรู้สึกว่าสนุกกับ พี วี พี นะครับผมเอาเป็นแบบว่าหนึ่งหนึ่งพอเริ่มเลยครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่แมปนี้เหมือนเดิมนะครับผมศัตรูอยู่ตรงไหนวะ ฮะ ตัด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 โอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยเพิ่มเลือดด้วย โอ้โหมันตายแล้วผม ตัดตัดตัดโอ้โหเราตายแล้ว โอ้ยปืนนั้นฝั่งนั้นก็แรงเหมือนกันนะครับผม อ่าแรงใช่ไหมแรงใช่ไหม อ่าเอาซีเอาซีอย่ามาหยามอย่ามาหยาม อ่าแอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยมันยิงทะลุเหรอวะ มันยิงทะลุตรงที่แอบอะ โอ้โหตายเลยครับผมสองสองนะครับในตอนนี้ อ่าตาย ยิง เอาซิเอาซิเรียบร้อยครับตอนนี้สี่สองแล้วครับผม สี่สองเรียบร้อยครับ เอาห้าสองไหมโอ้โหห้าสองไม่ได้นี่สี่สามก็สี่สามสิบสองไม่ใช่ทองสุดคูณ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ อ่าโหเขาเล่น <laughs> ตายเป็นหลังแอนนะฮะเมื่อกี้ตอนนี้ครับนาดูค่าได้ห้านะฝั่งนู้นค่าได้สามนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยซาร่าเราชนะเรียบร้อยนะครับโหอยากจะเล่นอีกอะจัดไปเลยแบบยาวๆนะครับเอาแบบ พี วี พี แบบสนุกสนุกไปเลยนะครับผมมาครับมาอีกแล้วครับผม ศัตรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหมันยิงโอ้โหมันยิงเราแรงอยู่โอ้โหคนนี้ยิงแรงอยู่ครับ โอ้ เราประมาทไปนะฮะ เอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่าซาร่า เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าล่ะโหอย่ามาหยามพี่นะ ตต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 โอ้โหยิงมันไม่โดน <laughs> เล็งมันไม่โดนครับ โอ้โชว์ไก่แล้ว เอาหัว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 ตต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 ตยิงทะลุไม้ทะลุไม้ ทะลุไม้ไหม โอ้ไม่ทะลุไม้ครับ ลองโผล่หัวก่อนโผล่หัวมาสิโผล่มา หมอบเลยตรงนั้นแหละหมอบเลยตรงนั้นแหละหมอบเลยตรงนั้นแหละโอ้โห เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้เจอคนโหดแล้วครับเจอคนโหดแล้วระดับนี้ โอ้โหโคตรแรงอ่ะโอ้โหปืนอย่างแรงอ่ะ เดี๋ยววะมันอยู่ไหนวะ โอ้มันอยู่ตรงริมครับมันใช้ snipe เหรอวะ น่าจะ snipe หรือเปล่า เออเป็นไงล่ะอย่ามาหยามกับพี่นะ โอ้น่าจะใช้ snipe ครับแบบว่าไหนว่าดูปืนนี่ว้าวว้าวมันยิงระเบิดโอ้โหตายแพ้ <laughs> ห้าต่อสองหูเคสไตล์นะครับรู้สึกว่าฝั่งนู้นก็จะโหดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมไปเล่นนี่มั่งดีกว่านะครับเป็น โหมด skip เหมือนเดิมนะครับผมเอาให้ผ่านสักทีสิรู้สึกว่าโหมด skip มันจะมีอันที่ไม่ผ่านด้วยนะครับเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยอันนี้คือต้องการยี่สิบเจ็ดแต่ว่าเรามีแค่ยี่สิบสองนะครับ headshot นาวิกโยธินเอานี้ก็แล้วกันโอเค headshot นาวิกโยธินนะครับเดี๋ยวดูก่อนทำอะไรบ้างฆ่าศัตรูทั้งหมดจำกัดใช้ปืนกลเท่านั้นนี่ headshot มือปืนนี่ดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่ามาเลยครับ headshot มือปืนคนไหนมันมือปืนวะเนี่ยทุกคนมันก็ถือปืนหมดนะฮะโอเคยิงไปก่อนยิงนางพยาบาลก่อนเลยครับ headshot สุดยอด เอาอีกเออเอา headshot หลายๆคนไปเลยนะ อุ้ยนั่นยิง อาร์ พี จี ใช่ไหมอุ้ย headshot ครับ โว้ ตายแบบหงายหน้า เออ ยิง headshot ทุกคนเลยนะครับถ้างั้น โดนไหมโดนครับ headshot ด้วย โอ้ reload กระสุนแป๊บ โอ้ปาระเบิดปาระเบิดโอ้โหเกือบแล้วกู นาวิกโยธินใช่ไหมอันนี้ เอาดิ headshot ไปเลยทุกคนแบบรัวๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้แม่งปืน ปืนโอ้โหยิงไข่ <laughs> ยิงไข่เฉยเลย โอ้โหยิงหัวนี่ยังไม่เจ็บเท่ายิงไข่นะฮะ ยิงไข่นี่ถึงกระจุก reload กระสุนแป๊บ เอาไงล่ะนาวิกโยธินเหรอ นาวิกโยธินเหรอ อันนี้อะไร เออ double kill ยิง อาร์ พี จี ครับ โอ้แล้วคนไหนมือปืนน่ะคนที่มาอยู่ด้านหลังอะ โอ้ triple kill แล้วครับ เออ headshot headshot โอ้โหเรียบร้อยครับ headshot ติดต่อเลยนะฮะ มาสิ มาสิ headshot headshot แบบรัวๆ headshot รัวๆเลยครับผมโอ้ถ้าสังเกตนี่ headshot เยอะมาก โอ้ headshot อีกแล้วชนะแล้วครับ โอ้โหใช้เวลาไปแค่นิดเดียวเองครับผมนิดเดียวจริงๆนะฮะ แบบโคตรนิดมาดูเลยครับภารกิจผ่านไหม headshot มือปืนเอ้าก็ headshot ไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ headshot มือปืนสี่คน อะไรอ่ะมันไม่ผ่านครับอันเมื่อกี้อ่ะมันบอก headshot มือปืน headshot มือปืนสี่คนแต่ผมก็ว่าผมก็ยิง headshot ไปเยอะเหมือนกันนะยิง headshot ไปหลายคนอยู่เหมือนกันนะนั้นเดี๋ยวดูด่านแรกๆก็แล้วกัน ส่วนมากเราจะได้ยี่สิบสี่ดาวนะครับจำกัดใช้ปืนกลเท่านั้น headshot นาวิกโยธิน เออเนี่ยน่าเล่นอยู่ headshot นาวิกโยธินนะครับสี่คนนะครับผมจัดไปมาครับนาวิกโยธินอันนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่นาวิก แต่เป็นนาผมแท้เพราะว่าไม่ใช่วิก หาไหมทุกคน เออ เอาปะล่า headshot รัวๆเลยครับ เออ headshot อันนี้นาวิกโยธินปะวะ อ่านี่คนนี้ครับนาวิกโยธิน ปึ๊บ เอาไงล่ะ headshot เลยครับผม ยิงรถถัง เฮ้ยแต่ก่อนอื่นผมขอจัดการไอ้นี่ก่อน เออ อันนี้นาวิกไหมไม่น่าใช่แต่ headshot ไว้ก่อน อันนี้แหละนาวิก เว้ยเว้ย เว้ยเริ่มเริ่มยุ่งแล้วครับ headshot อันนี้ลายนาวิกไหม นาวิกด้วยครับผม เออ headshot ทำลายรถถัง เฮ้ย ไอ้นี่เสือกไอ้นี่เสือกกูจะยิงรถถังพยาบาลครับ ยิงเลย ตู้มเรียบร้อยครับชนะแล้วนะฮะ โอ้โหใช้เวลาไปแป๊บเดียวเองนะหนึ่งนาทีเองมั้งเนี่ยหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเอง โอ้ผ่านแล้วครับ headshot นาวิกโยธินสี่คนนะครับผมโอ้โหโคตรสุดยอดตอนนี้เราได้มาเจ็ดสิบเอ็ดดาวนะครับแต่ว่าด่านสามนี่มันต้องการกี่ดาวนะลืม เจ็ดสิบหกป่ะ เจ็ดสิบสี่นะครับเราต้องหาเก็บอีกนะครับผมลองดูที่ดูอันง่ายๆนะครับเก็บดาวอันง่ายๆผ่านด่านภายในสองนาที อืมลองดูอีกรอบไหม ลองดูไหม อาจจะผ่านนะครับอาวุธเราอาจจะแรงเราอาจจะแบบใช้ อาร์ พี จี เยอะๆอะไรประมาณเนี้ยหรือระเบิดก็ได้นะลองดูลองดูภายในสองนาทีใช่ไหมภายในสองนาที มาถึงก็ยิงถังเลยตายไปสองแล้วครับผม โอ้โหมันมันใช้อะไรโอ้โหด้านบนเอง ด้านบนด้านบนเหรอยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยไม่ต้องห่วง headshot เลยครับเพราะว่ามันไม่มีภารกิจต้อง headshot นะครับแค่ยิงให้ตายภายในสองนาทีครับ เอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าซาร่า เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงถังโอ้ยบอสมาแล้วบอสมาแล้ว บอสที่มองไม่เห็นอ้าวกูเล่นอีกแล้วเหรอ โอ้ยนี่ใช่ไหมแลมโบ้ แลมโบ้ใช่ไหม แลมโบ้ใช่ไหมตัวนี้ อุ้ยอุ้ย ต้องรีบยิงครับ แม่งเอ้ยกู reload กระสุนไม่ได้สักที เออตายดิ โอ้มันยิง อาร์ พี จี ครับด้านบน ด้านบนยิง อาร์ พี จี เหรอโอเค เร็วเร็วเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้ว กระสุนมันก็ reload บ่อยจังเลยโอ้ ยิงนี่ครับเอาให้ตายเอาแลมโบ้ให้ตาย เออโอเค โอ้เหลือเวลาอีกแป๊บเดียวเองอ่ะ โอ้แลมโบ้ไม่ยังไม่ตายครับ แลมโบ้มึงตายซะมึงตายก่อน เออตายแล้วผมโอ้ headshot แลมโบ้ด้วย โอ้ย reload ก่อน reload กระสุน จุบ ตายซะพวกมึงหัวหน้ามึงตายแล้ว เวลาเหลืออีกนิดเดียวเอง เออ ด้านบน reload เอาสิ เอาสิเรียบร้อย เอาไหมตายไหมชนะไหมอู้ชนะแล้วครับดูดิมันเกินสองนาทีไหมเนี่ยไม่น่าเกินนะเนี่ยเอาตรงๆมันไม่น่าเกินครับ เพราะมันเพิ่งแปดสิบห้าเองนะครับ โอ้โหผ่านเรียบร้อยแล้วสุดยอดไปเลยแล้วตอนนั้นเราแปดสองนาทีนี่มันไอ้นี่ได้ไงวะ อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับ ตอนที่เราได้แปดนาทีสองอ่ะเออที่มันใกล้จะหมดเวลาครับ อันนั้นก็ไม่ผ่านแต่อันนี้ก็ผ่านเฉยนะครับตอนนี้เรามีเจ็ดสิบสองนะครับอีกสองดาวเท่านั้นนะครับผมหาที่มันแบบว่านาวิกโยธินสองคน จำกัดใช้ปืนกลเท่านั้น headshot มือปืนไอ้มือปืนนี่มันใครวะ <laughs> อ่า ดูด่านแรกดิด่านแรกครบแล้วนี่หว่า อันนี้อันเดียวเท่านั้นนะครับจำกัดใช้ปืนกลด่านนี้นะครับแต่ว่า เอช พี ต้องมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสาม ดูด่านสามสิ ด่านสามเรานี่ดาวได้น้อยมากครับ headshot นาวิกโยธินแต่ว่าใช้ปืนกลนะครับ headshot มือปืนสี่คน ลองดูซิ headshot มือปืนเนี่ยอยากจะลองดูว่าใครมันมือปืนไหมลองลองชี้ดูครับคนไหนมันมือปืนบอกข้าสิ โอ้โหดูท่ายิงท่ายิงเจนี่สวยมาก นะครับ ไอ อาร์ พี จี นี่มันมือปืนหรือเปล่า ไหนลองชี้ดิ ทหาร อาร์ พี จี ไม่ใช่มือปืนครับ ลองชี้ก่อนใครมือปืนมา ระเบิด คนไหนก็ไม่รู้ครับช่างแม่งอะ <laughs> ผมจะพยายามยิง อาร์ พี จี แบบ เออนั่นแหละ ไหนมือปืนอุ้ยโดนระเบิดครับ เออ ผมก็ว่าผมยิง อาร์ พี แบบ headshot หลายคนมากเลยนะมันจะไม่มีแบบว่าโดนมือปืนบ้างเลยเหรอ เออ headshot แล้ว headshot แล้วเอารัวๆครับ ตรงไหนอีก อุ้ยโดนระเบิดแม่งปาระเบิดเลย เออเป็นไงล่ะ เอออันนี้ยืนแบบ ไม่กลัวเกรงไม่กลัวเกรงต่อลูกกระสุน เออเรียบร้อยครับ เอ อาร์ พี จี อาร์ พี จี โอ้โหมันปาระเบิดเลยเว้ย อันนี้หรือเปล่ามือปืน มือปืนหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ อ่า ลีครับลีกระสุน ปึ๊บ ยิงโอ้โหมันปาระเบิดเลยเว้ยโอ้โหทำลายผู้หญิงได้ลงคอ เอาสิเรียบร้อยครับ ไหนต่อ ไหน เออ headshot รัวๆเอาแบบรัวๆไปเลย อันนี้แอบแอบแอบเหรอ เออ headshot ครับ ตรงนี้นะ headshot เรียบร้อยครับผมชนะแล้วมาดูครับว่าจะจะมันจะได้ headshot มือปืนหรือเปล่านะฮะ มาดูกันเลยครับ หนึ่งสองโอ้ได้แล้วครับผม headshot มือปืนนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมันมือปืนนะมันก็มือปืนกันทุกคนนั่นแหละ <laughs> ตอนนี้เรามีเจ็ดสามแล้วครับผมผมสังเกตว่ามันมีด่านหนึ่งนะด่านที่สองมันจะมีใช้ปืนกล ใช้ปืนกลเท่านั้นเนี่ยแต่ว่าเลือดผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ใช้ปืนกลเท่านั้นเอาไหม เอาไหมเอาดีกว่านะแต่เอาปืนกลครับเอาปืนกลมาแทนที่นะครับปืนกล อันนี้นะครับโอเคตีบวกก่อน ตีบวกเลยจัดไปไปครับเราจะไปเล่นภารกิจกันครับตอนแรกรับภารกิจก่อน อู้เรียบร้อยครับรับแล้วครับ เยี่ยม ร้านค้ามีเปิดกล่องฟรีใช่ไหมมีเปิดกล่องฟรีก็เปิดเลยครับผม โอ้ นะครับแล้วก็ไปเลยครับผมเล่นโหมดเนื้อเรื่องโอ้ไม่ใช่ต่อสู้เนื้อเรื่อง โหมดเนื้อเรื่องครับแล้วก็อันไหนนะด่านที่สองนะครับแล้วก็นี่ใช้ปืนกลเท่านั้น เลือดก็ต้องไอ้ซื้อด้วยใช่ไหมอ่ะซื้ออันนึงนะครับ โอเคไปเลย จะได้มีเลือดเพิ่มจะได้ผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรล่ะแล้วไหนนาวิกโยธินคนไหน อันนี้ sniper มือสไน เออ headshot แล้วครับผมอันนี้น่าจะนาวิกโยธินไหม อ่าอันนี้นาวิกโยธินครับ ต้องยิงดีๆ เออ headshot เลยครับผม ต้องยิงกี่คนนะสองมา โอเคนี่หน้าเหมือนนาวิกโยธินเลยแต่ไม่ใช่นะฮะ อันนี้หน้าเหมือนคนข้างบ้าน <laughs> เออ เอาดีเรียบร้อยครับผม อันนี้หน่วยจู่โจม อันนี้นาวิกโยธินไหมนาวิกโยธินครับ เออ headshot แล้วสองคนเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็ทำอะไรเลยตามสบายใจฉันอ่าโอเค headshot แล้วครับสองคนนาวิกโยธิน เออ เรียบร้อย เอาไหม เอาไหมตัวเธอปืนไม่ค่อยแรงเลยครับผม ปืนเบามาก reload ก็นาน นี่คือข้อเสียของปืนกลนะ เออตัวตัวเจพยาบาล เอาเปล่า เอาเปล่ารู้สึกว่ากระสุนมันไม่ตรงด้วยนะมันดูแบบเป๋ๆด้วยเวลายิงอ่ะ อ่าโอเคแต่ก็ headshot นะครับ reload กระสุนแป๊บใช้เวลากี่นาทีประมาณหลายนาที ไม่ใช่หลายนาทีหลายวิ เออเรียบร้อยครับชนะแล้วเอาเออชนะแล้วเหรอเฮ้ย โอ้ทำไมมันเร็วจังวะ <laughs> โคตรเร็วครับ โอ้โห ดีใจจังเลยได้ผ่านแล้ว ทุกคนผมได้ผ่านแล้วโอ้ตอนนี้ได้เจ็ดสี่แล้วครับเราสามารถไปเล่นด่านสามได้แล้วครับผม นี่ด่านเดี๋ยวเลื่อนไปก่อน ด่านนี้ครับฆ่าแลมโบ้ชีวะฆ่าต่อเนื่องห้าคน เอช พี มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคก็เดี๋ยวค่อยไปเล่นกัน part หน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับ part นี้เนี่ยผมโหสนุกมากนะฮะ แบบว่าถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับถ้าใครอยากเล่นอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะฮะสำหรับผมนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมไปละ